ได้มาเป็นเทวดาไม่ใช่เพราะพระพุทธเจ้า เพราะเขามีคุณธรรมที่ทำให้เขาเป็นเทวดา คือเขามีสมาธิ ใช่ไหม หรือมีการเจริญเมตตา กรุณามุทิตาอุเบกขา ซึ่งเป็นธรรม ก่อนที่พระเจ้าจะ ตรัสรู้หรือประสูติขึ้นมาซะอีกใช่ไหม ดังนั้นจึงมีเทวดา มากมายเท่าดินมหาปฐพีที่ ไม่ได้ศรัทธาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ไม่งั้นแต่ก่อนเราก็คิดนะมันเป็นเทวดาทำไม มันไม่ศรัทธาพระเจ้ามันเป็นไปได้ยังไง เพราะเราคิดว่าคุณธรรมที่จะทำให้ไปเป็นเทวดาเนี่ยมันต้องมาจากพระเจ้าเท่านั้นเนี่ย แต่ไม่ใช่ คือคุณธรรมทั่วๆไปอ่ะ ของปุถุชนน่ะการเจริญพรหมวิหารสี่ก็ไปเป็น พรหมได้การมี ให้ทาน มีประมาณยิ่งรักษาศีลมีประมาณยิ่งก็ไปเป็นเทวดากามภพได้เห็นนะ ดังนั้นการเป็นเทวดาไม่ได้เป็นเครื่องการันตีว่าคุณจะต้องศรัทธาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ การมีอิทธิปาฏิหาริย์ นะอาเทศนาปาฏิหาริย์ไม่ได้เป็นการการันตีว่าคุณ ศรัทธาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างไม่หวั่นไหว ไม่ได้การันตี ดังนั้นคุณธรรมของมนุษย์ดีกว่า คือเป็นผู้มีสติมีความกล้าหาญมีการประพฤติพรหมจรรย์อันเยี่ยมยอด